ได้เวลาออกตามหาความลับในเมืองอวตารกันแล้ว
แล้วพี่ฝนเอาบัวรดน้ำกับเมล็ดพืชผักมาทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อนี่ไงข้างหน้าบ้านเราตรงถนนนะเราสามารถปลูกผักผลไม้ได้
อ๋อปลูกได้จริงๆด้วยดูดอกไม้งอกออกมาแล้วเห็นเปล่า
น่ารักจังเลยมีหลายสีมากมายเลยล่ะค่ะบอก
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าอะไรอ่ะ
โบบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะก็เราก็จะต้องสามารถปลูกผักได้เยอะแยะมากมายเลยนะ
ใช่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 แล้วจริงด้วยพี่ฝนครับคือว่าตอนนี้จอนะครับมีอะไรบางอย่างจะบอกด้วยล่ะครับ
จอร์จนายมีอะไรจะบอกพวกเราอย่างนั้นเหรอ
คือว่าจอร์จอยากกินไอศครีมนะครับ
นั่นนะสิเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ พี่ฝน
ฮะมีอะไรงั้นเหรอ
รถไอติมเพิ่งขับผ่านไปเมื่อตะกี้เนี่ย
ฮะใช่จริงด้วยขับผ่านไปตั้งหลายรอบแล้วไม่รู้ว่าเขาจะจอดตอนไหนอ่ะ
ลองเรียกเขาดูดีไหมพี่ฝน
ก็ดีเหมือนกันไอศคริีม
ไอต เรียบร้อยไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
<laughs> เขาไปเร็วมากเลย
ไอศครีม
หรือว่าเขาจะไม่ได้ยินนะรถเขาปิดกระจกอยู่หรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้งั้นเอาอย่างนี้นะเราตามหาความลับอย่างอื่นกันก่อนดีกว่านะ
แล้วตรงนี้มีอะไรให้ทำหรือเปล่าเนี่ย
โบ นายเป็นไรหรือเปล่า
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
เจ้าโบบอกว่าตอนนี้ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องเหรอ
ขออนุญาตทำธุระแป๊บหนึ่ง
ทำธุระงั้นเหรอ
บูบู
โบ
บู
โบ
บู
โบแย่แล้วแย่แล้วพี่เอก
บู
แย่แล้วทำไงดี
อ้าวทำไงดีอะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนี่พี่ฝนรู้แล้วพี่ฝนรู้แล้วภารกิจฉุกเฉินแบบนี้พี่ฝนมีอันนี้มา
มีอะไรมา
มีอันนี้แถวนี้เขามีอุปกรณ์เสริม
มีอุปกรณ์เสริมอะไรกันหรอ
พี่ฝนครับตรงนี้ไงตรงนี้เดี๋ยวจอร์จหยิบให้ก็แล้วกันนะครับ
นั่นอะไรอะจอร์จ
อันนี้คืออุปกรณ์เสริมที่เอาไว้สำหรับเก็บแบบนี้แหละครับ
อ๋อเก็บแบบนี้เป็นถุงแบบนี้ให้เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรบางอย่างหล่นลงมาเมื่อกี้นี้ด้วย
เราเก็บของขึ้นมาแล้วเราก็มีอะไรนะหล่นลงมาพี่ฝน
ของขวัญของขวัญ
โบ้นายทำดีมาก
เดี๋ยวก่อนอ๋อนี่โอ้กลิ่นหอมมากเลย
ไม่ใช่แล้ว
ข้างในจะมีอะไร
เปิดดูสิพี่ฝนเปิดดู
เปิดเลยนะโอ้โหรู้แล้ว
อะไรเนี่ย
อันนี้คือดอกไม้กิ๊บติดผมหรือเปล่า
กิ๊บติดผมกันเหรอ
อ๋อติดให้โบ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อนอันนี้รู้ว่าคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือของเสริมของโบ
อ๋ออุปกรณ์เสริมของโบ้งั้นเหรอ
ใช่ต้องทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย
นี่ว่าแต่ว่า ตรงเนี้ยมีอย่างอื่นให้เล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรล่ะปุ๊กปิ๊กนายจะมาเล่นอะไรตรงนี้
ข้างหน้านู้นต่างหาก
อ๋อนี่ตรงนี้สามารถปลูกดอกไม้ได้
จะปลูกดอกไม้อีกแล้วเหรอพี่ฝน
ใช่ใช่ปลูกดอกไม้ได้ดูโบกับพี่เอกนั่นเล่นกันใหญ่ละ
โบ้นี่เท่จังเลยนะแบบนี้นะ
พี่ฝนครับเรารดน้ำดอกไม้เยอะๆนะครับจอร์จชอบดอกไม้นะครับ
ปลูกดอกไม้เยอะๆข้างทางแบบนี้ก็ดีนะเดินมาดูแล้วสดชื่นดีพี่ฝน
ใช่ เดินมาดูแล้วก็สดชื่นน่ารักมากเลยล่ะ
ฉันเริ่มหิวแล้วล่ะรถไอติมเขาจะจอดให้เราหรือเปล่าเนี่ย
เขาขับผ่านไปตั้งหลายรอบแล้วเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้นะถ้าเขายังไม่จอดเราก็มาตามหาความลับกันต่อ
นี่ไงร้านมะนาวที่เรามาขายครั้งที่แล้วพี่ฝน
ใช่นี่ก็ลูกมะนาวที่หล่นลงมาจากต้นเฮ้อเดี๋ยวก่อน พอเราเอามะนาวออกปุ๊บมีอะไรบางอย่างอยู่น่ะ
ฮะนี่คือตั๋วหรืออะไรเนี่ย
เป็นบัตรอะไรหรือเปล่าพวกเรา
บัตรอะไรกันนะขอเปิดดูหน่อยนะ
พี่คะพี่คะพี่เจอความลับแล้วเหรอคะ
นี่คือความลับงั้นเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอันนี้คือความลับเป็นอุปกรณ์เสริมที่เอาไว้ใช้สำหรับรับของรางวัลนะคะ
อ๋อนี่คือเอาไว้รับของรางวัลงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะพอได้ปุ๊บใช่ไหมคะพี่ก็กดปั๊บเลยนะคะและพี่ก็จะได้ของรางวัลมานะคะ
เหมือนจะเป็นหมวกนะพี่ฝน
หมวกงั้นเหรอ
เอาไว้ทำอะไรกันนะ
อ๋ออันนี้พี่ฝนรู้
อะไรอ่ะ
หมวกกินน้ำมะนาวอัตโนมัติ รสชาติดีเปรี้ยวมากเลย
มีอีกสักอันหนึ่งไหมเดี๋ยวพี่เอกขอเอามาใส่มั่ง
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนยกให้เลยก็แล้วกัน
อ้าวแล้วพี่ฝนจะใส่อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนดื่มจากแก้วก็ได้
ดื่มจากแก้วก็ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่มาทางนี้เร็วเข้าตรงนี้มี อุปกรณ์เสริมอีก
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กอ๋ออุปกรณ์เสริมที่พวกนายว่าก็คือเราสามารถกดอะไรนะลูกโป่งรูปเมลอนไม่ใช่เมลอนรูปเลมอนแล้วก็จะมี <laughs> เป็นชุด
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ทำลูกโป่งแตกออกมาป้าเขาก็จะมีของรางวัลเป็นชุดเลมอน
ใส่หมวกนี้แล้วพี่เอกเอานี่มาใส่ดีกว่า
อ๋อน่ารักจังเลย
พี่ฝนกลายเป็นสาวขายเลมอนไปซะแล้ว
ใช่นะอันนี้คืออะไรต่อนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันรู้สึกปวดท้องเหมือนกันอ่ะ
ปวดท้องเหรอ
ใช่แล้ว
จะดีเหรอ
มาไม่ไหวอ่ะ
ฉันว่าแล้วเชียวงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจัดการก่อนก็แล้วกัน
พี่ฝน
อะว่าไงเหรอ
ทำไงดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
เดี๋ยวพี่เอกเก็บให้ละกัน
ได้ได้ได้ <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาไปทิ้งก่อนดีกว่านะ
ใช่ใช่ต้องทิ้งให้ถูกทางเดี๋ยวไปทิ้งที่ถังขยะ
รบกวนฝากด้วยนะ
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนสามารถมีอุปกรณ์เสริมแบบนี้ได้ทุกคน
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ตรงนี้ที่พี่ฝนเคยวาดรูปของน้องเขาน่ะ
ใช่ใช่แล้วไงต่อ
น่าจะมีความลับอยู่ด้วยนะ
มีความลับเหรอ
ต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ว่าแต่ว่าความลับเกี่ยวกับอะไรกันนะตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนั่นนั่นนั่นรถไอศครีมมา
ไอติมจ้า
เขาไปแล้ว
อดกินเลยอ่ะพี่ฝน
ไม่เป็นไรพวกปิ๊กเดี๋ยวเราค่อยเรียกเขาคราวหน้าก็ได้นะ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับจะกินไอติมเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่อยากจะกินไอศครีมอากาศร้อนมากเลยแต่ว่าเขาไปแล้วน่ะ
อ๋อผมมีวิธีช่วยนะครับ
ฮะมีวิธีงั้นเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวรอเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ
อ๋อได้เลยจ้ะรอเพื่อนงั้นเหรอจ๊ะ
ทำไมถึงต้องรอเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะพี่ฝน
พี่ฝนก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เขาบอกมาแบบนี้ก็รอไปก่อนก็ได้นะ
นั่นไงครับเพื่อนผมเดินมาแล้วครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ไอติมค่ะไอติมจอดด้วยนะคะ
ไอศกรีมเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน ทำไมเขาจอดเฉยเลยอ่ะ
หรือว่าเกี่ยวกับจำนวนคนที่ต้องมายืนกันเยอะๆอะพี่ฝน
อ๋ออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะโอ้โหดีจังเลยในที่สุดรถไอศครีมก็มาจอดแล้วต้องจอดตรงนี้ด้วยใช่หรือเปล่าเนี่ย
นี่ว่าแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอยากรับไอศกรีมประเภทไหนกันจ๊ะ
คือว่าหนูนะคะอยากจะได้ไอศครีมรสสตรอเบอรี่ส่วนน้องๆนี่อยากได้ไอศครีมอะไรจ๊ะบอกพวกพี่มาได้เลยนะเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเองจ้า
ผมอยากกินไอติมส้มด้วยล่ะครับ
หนูอยากจะกินไอศครีมเหมือนกันแต่รสชาติอะไรก็ได้นะคะหนูกินได้หมดเลยค่ะ
โอ้รสแตงโมนี่ก็น่ากินดีเหมือนกันนะ
อ๋อสุดยอดไปเลยนะวันนี้ในที่สุดไอศครีมก็จอดแล้ว
จอดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราจอดป้ายนี้เป็นประจำนะจ๊ะ
จอดอยู่ที่ป้ายนี้เป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะจ้าน้องๆเขาชอบมาสั่งตรงนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่พวกหนูชอบกินไอศครีมแล้วก็ชอบกินน้ำผลไม้มากๆเลยนะคะ
ของผมมาน้ำผลไม้เอาเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะครับ
ส่วนของหนูก็ขอเป็นน้ำส้มก็แล้วกันค่ะกินแล้วชื่นใจแล้วก็น้ำมะนาวด้วยนะคะ
นี่เลยจ้ะเด็กๆเดี๋ยววันนี้พี่จะเลี้ยงเองนะ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวพวกพี่สองคนจะเลี้ยงทุกคนเองเพราะฉะนั้นกินได้ตามสบายเลยนะ
งอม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 อร่อยจังเลย
รสชาติดีมากเบอร์ปุ๊กปิ๊กรีบกินเร็วเข้า
บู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 
จอยก็ชอบกินเหมือนกันนะครับจอยก็เหมือนกันกินเยอะๆเลยนะวันนี้พวกเราเลี้ยงเอง
บู